ที่สุดของอาหารเสริมเพื่อสุขภาพและความงามแบรนด์ Dr.Mas คว้า 2 รางวัลใหญ่ แบรนด์ Dr.Mas โดยบริษัท OHPS จำกัด โดยมีคุณพิรยุทธ์มั่งคั่ง กรรมการบริษัทเป็นผู้เข้ารับรางวัลสำหรับที่ได้รับการคัดเลือกในครั้งนี้ คือรางวัลนักธุรกิจ นักบริหาร เจ้าของผลิตภัณฑ์แบรนด์ดีเด่น Best Quality Award 2020 และรางวัล Beauty Product Award 2020 สาขาผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงามดีเด่น คือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมชื่อดังที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของผิวสุขภาพของลูกค้าอีกด้วย
ครับ ชื่อเป้พีรยุทธ์นะครับ ปัจจุบันนะครับก็เป็น CEO ของบริษัทOSPS นะครับ ผลิตแบรนด์ Dr.Mas นะครับ ซึ่งออกมาให้กับผู้บริโภคนะครับที่รักสุขภาพในตราสินค้านี้นะครับ ก็ร่วม 2 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนะครับก็มีประสบการณ์ที่อยู่ในแวดวง anti aging medicine มาไม่ต่ำกว่า 12 ปีนะครับ แล้วก็ผมเองเป็นกรรมการจัดตั้งหลักสูตรนะครับเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพนะครับ เป็นหลักสูตรที่ ให้แพทย์นะครับนักศึกษาปโทนะครับได้เรียนอยู่ที่มธุรกิจบัณฑิตนะครับก็ส่วนตัวแล้วนะครับว่ามีประสบการณ์นะครับอยู่ในแวดวงนี้มา แล้วก็ผมจะเปิดศูนย์ Wellness นะครับ Smart Clinic Wellness Center and Aesthetic Center นะครับสิ่งที่เป็นสิ่งหนึ่งที่ยืนยันนะครับทำให้เราเก็บเกี่ยวประสบการณ์ทั้งหมดนะครับเข้ามาร้อยเรียงนะครับแล้วเราก็เป็นผู้หนึ่งที่ค่อนข้างจะอยู่ในแวดวงอย่างนี้มานานยาวนานนะครับแล้วก็รู้ว่า demand ของปัญหาต่างๆ ที่เราจะแก้ไขนะครับในจุดบกพร่อง ในเรื่องของร่างกายนะครับที่เป็นฟันเฟืองหนึ่งที่จะต้องส่งผลทำให้เรามี energy ในการทำงานของแต่ละวันนะครับเราก็พยายามที่คัดสรรวัตถุดิบนะครับสารเสริมอาหารแต่ละตัวแต่ละตัว ingredient แต่ละตัวเนี่ยนำเข้าจากต่างประเทศนะครับเพื่อจะมาตอบโจทย์นะครับแล้วหลังจากนั้นมานะครับเราก็เลือกดูโรงงานนะครับเพื่อดูนวัตกรรมนะครับเทคโนโลยีในการผลิตลายผลิตนะครับทุกอย่างต้องปลอดภัยถูกต้องนะครับแล้วก็ต้องไม่ปนเปื้อนด้วยโลหะหนักนะครับเพราะปัญหาโลหะหนักเองเป็นปัญหาใหญ่มากและทำให้ใครหลายคนเนี่ยจะทำให้เซลล์ในร่างกายเสื่อมลงนะครับเราก็ได้กลุ่มโรงงานที่เป็นพันธมิตรที่ดีครับแล้วเราก็ยังมี partner นะครับในการที่ทำธุรกิจนะครับในการจัดจำหน่าย ช่วยทำให้การขับเคลื่อนนะครับสู่ผู้บริโภคได้อย่างยั่งยืน แล้วก็ถูกต้องปลอดภัยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เรายืนหยัดเอาไว้นะครับเราก็ทำทุกอย่างนะครับเพื่อความตรงไปตรงมานะครับ เรามีpassion ในการที่เราจะเดินก้าวเดินต่อ แล้วก็วางแผนที่จะจัดจำหน่ายนะครับ สารเสริมอาหารตัวนี้นะครับกระจายออกไปสู่เมืองนอกแล้วก็กลุ่มรอบๆเพื่อนบ้านของเรานะครับผม
กระแสตอบรับที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ถือว่า success มากครับ แล้วก็ได้ผลตอบรับค่อนข้างดีนะครับทำให้ใครหลาย ๆ คนเนี่ยนะครับเกิด brand loyalty เกิดในตราสินค้า แล้วก็รักสินค้านะครับแล้วก็เลือกที่จะบริโภคอย่างต่อเนื่องนี่คือจุดยืนของเรา เพราะสารเสริมอาหารทั่วไปบางครั้งนะครับก็คือเป็นแบบลักษณะของฉาบฉวยนะครับเป็นตามกระแส ตามรีวิว ตามดาราตามสื่อต่างๆ แต่ของเราเนี่ยเลือกที่จะสร้างในตัวของตัวเราเองนะครับแล้วก็เลือกตัวเราที่เราจะต้องเป็น brand ambassador ในตัวเรานะครับแล้วเราอย่างหนึ่งเรามีประสบการณ์ทางด้านนี้โดยตรงนะครับอย่างที่บอกไปเพราะว่าเราอยู่ในแวดวง anti aging ถ้าทราบมาดีก็คือแวดวงนี้กำลังก้าวเดินและก้าวเจริญเติบโตค่อนข้างมากนะครับ
มองตลาดด้านนี้ยังไงบ้างคะในการ
คือตลาดกลุ่มตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าตลาด anti aging หรือตลาดที่ดูแล้วก็ส่งเสริมที่จะต้อง demand ต้องการในส่วนของทางด้านของการดูแลสุขภาพเนี่ยผมบอกว่าเจริญงอกงามค่อนข้างเยอะและเติบโตเยอะแน่นอน สังเกตจากศูนย์ wellness นะครับศูนย์สุขภาพหรือโรงพยาบาลเนี่ยหลายที่นะครับก็เข้ามาทำในกลุ่มนะครับของคนที่ต้องการดูแลสุขภาพ แล้วก็อยากให้ร่างกายของเราดูดีนะครับชะลอวัยชะลอจากภายในสู่ภายนอกครับ
มาถึงรางวัลวันนี้บ้างค่ะถือสองโล่เลยสองเวทีเลย
จริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับว่ารางวัลทั้งสองรางวัลนี้ก็เป็นรางวัลหนึ่งที่เราก็ไม่ได้คาดฝันนะครับแต่ว่าในเมื่อนะครับเราได้กระแสตอบรับและได้ผลตอบรับที่ดีนะครับกับเกี่ยวกับรางวัลของ CEO นะครับแล้วก็ยังมีรางวัลของ Product นะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราค่อนข้างจะดีใจนะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเป็นแรงในการผลักดันทำให้เราเนี่ยก้าวเดินต่อไป แล้วก็ทำให้เราแบบรู้สึกว่า มันมีความสุขครับแล้วเราก็รู้สึกว่าจะมอบสิ่งนี้ต่อไปให้กับทั้งไม่ว่าจะเป็นทั้งโรงงานก็ดีทั้งตัวเราก็ดีแล้วก็ให้ทั้งบริโภคที่รักในตราสินค้าก็ดีครับให้เขามีความสุขร่วมไปกับเราครับ
ค่ะ
สุดท้ายครับฝากถึงแบรนด์ของเราว่าติดต่ออะไรยังไงได้
คือแบรนด์ของเรานะครับ Dr.Mas นะครับภายใต้แบรนด์ Dr.Mas นะครับเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ยืนหนึ่งในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับแล้วยืนหนึ่งในเรื่องของวิตามินต้านแก่นะครับขอให้ทุกคนนะครับที่กำลังติดตามเราอยู่นะครับหรือว่าเห็นจากสื่อในวันนี้นะครับให้ follow นะครับเข้าไปดูตามเพจต่างๆเลยนะครับ search คำว่า Dr.Mas นะครับ anti aging นะครับคุณจะเจอในเรื่องราวของเราทั้งหมดเลยนะครับสามารถติดต่อตามตัวแทนทุกท่านได้นะครับเพราะว่าตัวแทนของเราตอนนี้นะครับมีอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับตอนนี้เรากำลังเตรียมความพร้อมในการส่งออกนะครับในด้านของประเทศเพื่อนบ้านของเราด้วยนะครับก็แน่นอนครับจะได้ทานผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับได้ยืนหนึ่งในเรื่องของการดูแลสุขภาพ และวิตามินต้านแก่อย่างแน่นอนครับ
เรียกว่าไม่แก่แน่นอนเนาะ
คือจริงๆนะก็คือส่วนตัวผมอะพี่ก็อายุประมาณ 45 นะครับ ขึ้นเลข 45 แล้วก็เป็นเรื่องราวหนึ่งที่เราตอบโจทย์แน่นอนครับ แล้วก็ตราบใดถ้าสุขภาพเราดีนะครับ เซลล์เราเสื่อมช้านะครับ ยังไงเราก็จะ ทำให้เราชะลอวัยได้ดีที่สุดครับ
โอเคขอบคุณค่ะพี่บู
ขอบคุณครับ
ครับ